สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ ก็อยู่กันที่ร้านรถ MC เก้าเก้า รถยนต์มือสองคัดเกตนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมารีวิวรถนะคะเพิ่งรถ ที่เข้ามาใหม่เลยนะคะ บอกเลยนะคะ เป็นรถบ้านแท้สภาพเอี่ยมอ่องสภาพสดสวยมากเลยนะคะ อ่านี่เลยคันนี้เลยค่ะข้างๆของปอยนะคะ เป็น Honda Accord นะคะตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เขามาในปี สองพันสิบเก้า สีบรอนซ์คันนี้นะคะ รถบ้านแท้ใช้น้อยนะคะคันนี้บอกเลยไม่ผิดหวังจริงๆนะคะท่านใดที่สนอกสนใจอยากจะได้ Honda Accord ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย CC กับเทอร์โบนะคะ อี แอล เกียร์ออโต้นะคะ สามารถมาทดลองขับที่ร้านของเราได้นะคะ เปิดทุกวัน แปดโมงเช้าปิด หกโมงเย็นนะคะ ชื่อร้าน MC เก้าเก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆกันเลยนะคะสำหรับ Honda Accord เนี่ย โอ้โห รูปทรงเนี่ย สวยงามหรูหราจริงๆนะคะ คันนี้ค่ะ ได้ไปไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ดีไซน์ของไฟหน้านะคะแบบ Daytime Light แอล อี ดี นะคะ แอล อี ดี เออ ตัวนี้นะคะลิ้นอาจจะรัวๆนิดนึงนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าเห็นความสดความใหม่ของเขานะคะ เจ้า Honda Accord คันนี้นะคะบอกเลยนะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเห็นเครื่องเล็กๆแบบนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ แล้วก็การออกตัวปื๊ดปั๊บแน่นอนนะคะ รอบๆคันเลยนะคะ นี่เลยค่ะนะท่านใดที่อยากจะเข้ามาทดลองขับนะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ ชื่อร้าน MC เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะ นี่เลยค่ะนะคะ เราได้กุญแจสองดอกเลยนะคะคันนี้นะคะเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ เจ้าของเก่าเข้าศูนย์ตลอดเช็คศูนย์ตลอดนะคะอ่ะมาดูรอบๆคัน ถามว่ามีร่องรอยไหมมีกันบ้างนะคะ พอเป็นรถยนต์มือสองนะมีร่องรอยขีดข่วนบ้างนะคะ นิดๆหน่อยๆนะ นี่เลยค่ะ เราให้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะจะว่าไม่มีร่องรอยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ารถยนต์มือสองก็ซื้อไปใช้งาน ไม่ได้ซื้อไปเก็บนะคะ มีร่องรอยตรงนี้นะคะ นี่คือความจริงใจที่ปอยอยากจะมอบให้คุณ ผู้ชมทุกท่านนะคะที่ ติดตามนะคะ MC เก้าเก้า นะคะมานาน มีร่องรอยตรงไหนปอยจะแจ้งตรงนั้นนะคะ จะไม่บอกว่าเฮ้ยสาดไปที่อื่นนะคะ บอกความจริงนะคะ มีร่องรอยนะคะ มีตรงนี้นะเอามาดูข้างหลังกันค่ะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ เจ้า Honda Accord นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย CC นะคะ กับเทอร์โบนะคะ อี แอล นี่เลยค่ะ ถุงพลาสติกไม่แกะออกนะคะ ปีก็ชัดเจนนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เปิดไปเปิดออกมา โอ้โห อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบมากเลยนะคะคันนี้ค่ะใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะสำหรับเจ้า Honda Accord นะคะตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะนะคะนี่เลยค่ะมาดูรอบๆคันเลยนะคะ สีบอลนี่นะคะเป็นสีที่บอกว่ามีร่องรอยจะแทบจะมองไม่เห็นนะคะลูกค้าแทบจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันจะเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายค่อนข้างจะง่ายนิดนึงนะคะมาดูตรงกระจกข้างค่ะมาดูค่ะนี่เลยค่ะกระจกข้างของเขาจะมีเห็นไหมแอบมีกล้องนะคะกล้องซ่อนไว้เออนะคะกล้องมองหลังเออกล้องซ้ายเออจะจะมีข้างเดียวนะคะลูกค้าจะมีแค่ฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะ อ่าเวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวมันจะมีกล้องนะคะกล้องซ้ายนะคะอ่าส่วนยางนะคะยางเนี่ยแม็กอลลอยเนี่ยขอบสิบเจ็ดนะคะนี่เลย หน้ายางก็ตามนี้เลยนะคะ เออคันนี้ไม่ผิดหวังเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันก่อนนะคะให้ชมห้องเครื่องกันก่อนนะคะสำหรับเจ้า Honda Accord เนี่ยเดี๋ยวราคาเดี๋ยวปอยแจ้งอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องกันก่อนเนาะนะคะ มาเลยค่ะนะคะอ่า ลูกค้าคะฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยกดติดตามด้วยนะคะ นี่เลยค่ะในส่วนของห้องเครื่องเขานะคะบอกเลยนะคะเครื่องถึงจะ CC เล็กๆนะคะแต่การออกตัว ปืดปัดแน่นอนนะคะเครื่องสี่สูบนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย CC กับเทอร์โบนะคะตัวนี้เบรก เอ บี เอส มีนะคะดู เม็ดองเม็ดอาร์ตยังอยู่ทุกจุดนะคะเจ้าของเก่าเนี่ยบอกเลยนะก็นะดูแลรักษารถค่อนข้างจะดีเลยนะคะเช็คศูนย์ตลอดนะคะเช็คศูนย์ตลอดร่องรอยมีนะคะร่องรอยมีนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาชมตัวจริงได้นะคะมาเลยค่ะเข้าไปชมนี่เลยภายในดีกว่า นี่ ภายในนี่เลยค่ะขออนุญาต นี่แหละค่ะ ในส่วนเปิดออกมาเลยนะคะส่วนนี้เลยสวยมากนะคะแผงประตูข้างจะลูกเล่นเขาจะเป็นลายไม้นะคะลายไม้สวยมากส่วนตัวนี้หนึ่ง สองคืออะไรนะคะคือปรับเบาะนะคะเซตเบาะอันนี้สามารถเซตเซตเบาะได้นะคะนี่เลย ก็ทุกอย่างเนาะนะคะนี่เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนี่ นี่เห็นไหมเราเซตแล้วนะคะเบาะก็จะเป็นอย่างนี้เลื่อนได้เลยเพราะว่าเราเซตไว้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้โห แอร์นี่เย็นฉ่ำจริงๆนะคะแอร์เย็นฉ่ำนี่เห็นไหมเราเปิด เขาเรียกว่าประตูข้างมันก็จะบอกเนาะนะคะ ส่วนเลขไมล์นะคะเลขไมล์คันนี้วิ่งมาที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบแปด กิโลนะคะ หน้าจอค่ะ หน้าจอนะคะ ลูกค้าดูนะคะ touch screen ได้นะคะ เออ นะ เดี๋ยวดูดูดูตรงเอ่อเห็นไหมกล้อง นี่เห็นไหมกล้องที่ว่าเวลาลูกค้าเลี้ยวใช่ไหมคะนี่จะมีกล้องชัดแจ๋วเลยนะคะชัดมากนะคะ ส่วนถุงลมนิรภัยนะคะสำหรับ Honda Accord ตัว Turbo นะคะ มาทั้งหมด หก ใบนั่นเองนะคะ หก ใบตรงไหนนะคะหนึ่ง สองนะคะสามแล้วก็สี่นะคะเออแล้วก็ข้างหลังอีกสองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างหลังกันดีกว่าเนาะนะคะเอ่อคือคลิปนี้นะคะอ่ะตัวนี้นะคะนี่เลยอ่าแอร์แบ็กนะคะแอร์แบ็กโอ้โห เยอะมากนะคะเบาะนี่ก็ปรับไฟฟ้านะคะ นี่เลยค่ะมาเรามาชมไพ่หลังข้างหลังกันดีกว่านะคะนี่เลยค่ะเข้ามานะคะ คุณจะรู้เลยว่าห้องผู้โดยสารเนี่ยกว้างขวางมากนะคะกว้างขวางมากเลยสะดวกสบายนั่งสบายมากนะคะ โอ้โหนะคะแอร์ข้างหลังก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นข้างหลังไม่ต้องกลัวที่บอกว่าแอร์ไม่ถึงนะคะแอร์มีนะคะคันนี้นี่เลยค่ะที่ลูกค้าที่ที่ปอยแจ้งนะคะมันจะมีแอร์แบ็กนี่เลยค่ะ โอ้โห ความปลอดภัยเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ต้องยกให้เขาเลยนะคะ นี่เลยค่ะถุงพลาสติกไม่แกะออกบ่งบอกว่าความใหม่จริงๆนะคะ คันนี้ book service มีเข้าศูนย์ได้เลยนะคะ เข้าศูนย์ได้เลยนะคะอ่ะลูกค้าหลาย ๆ ท่านบอกโอ้โหชมมานานแล้วเมื่อไหร่จะบอกเปิดราคาสักทีนะคะ เมื่อไหร่จะแจ้งราคาสักที เห็นแล้วแบบแม่มันสวยมันสดจริง ๆ อยากจะได้แล้วนะคะปอยขอแจ้งนะคะ ราคาสำหรับในร้านของ MC เก้าสิบเก้า นะคะบอกเลยราคาคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ Honda Accord หนึ่งพันห้าร้อย CC กับ Turbo ปี สองพันสิบเก้า ราคาหนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะหนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคารถหลักล้านก็สามารถใช้เงินดาวน์ เก้า บาทได้เลยนะคะ เก้า บาทคุณจะผ่อนเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาท ระยะเวลาการผ่อน แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าสามารถวางเงินดาวน์มากกว่านี้ก็ได้ค่างวดจะลดลงมา หรือว่าลูกค้าท่านใดพอมีงบดาวน์พอมีกำลังทรัพย์ สามารถซื้อเงินสดได้คุยกันได้ต่อรองกันได้ เออ นะคะ คุยกันได้เป็นกันเองนะคะ รีวิวนี้อาจจะเป็นแบบรีวิวแบบบ้านๆนะคะ แต่ว่ารับรองว่าจริงใจนะคะ จริงใจ รถทุกจุดปอยรีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ คลิปนี้ขอฝากพี่ๆทุกท่านเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะปอยก็จะพยายามเอารถใหม่ๆมารีวิวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังของช่อง MC เก้าเก้า นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ